ต่อธนภพน้ำตาคลอลดสถานะมีนจบกันด้วยดีหลังคบกันมานานกว่า สิบสาม ปี หลังจากที่คู่รักดังอย่างพระเอกหนุ่มตี๋ ต่อธนภพ และมินชุติยาแฟนสาวนอกวงการ ถูกชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่ดูจะไม่เหมือนเดิม เพราะว่าไม่มีรูปคู่ในอินสตาแกรมของฝ่ายหญิงที่ไม่มีอยู่แล้ว แถมฝ่ายชายก็ไม่ได้กดไลค์รูปของฝ่ายหญิงเหมือนเคย จนมีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามทั้งคู่มากมาย และล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เปิดใจถึงประเด็นนี้โดยกล่าวว่า ผมว่าวันนี้ก็น่าจะเรียกยังไงดี เรียกว่าพร้อมแล้วกัน คือสุดท้ายแล้วผมเชื่อมาตลอดว่า ผมก็เป็นอีกคนที่ถูกสัมภาษณ์เรื่องนี้มาตลอด แม้แต่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็โดนอยู่ดี และผมจะยืนยันกับทุกคนมาตลอดว่า สุดท้ายแล้วผมมองว่าสิ่งนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวความจริงแล้วผมไม่ได้มีความประสงค์ที่จะมาป่าวประกาศเลย แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราปกปิด คือถ้าพี่ๆ วันนี้ถามผมก็พร้อมที่จะตอบว่า ใช่ครับ จริงๆแล้วเราได้ตัดสินใจร่วมกันแล้ว ที่จะแบบถอยความสัมพันธ์ออกมาก่อน คือสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้มีปัญหากันและกัน แต่ว่ามันมาจากการที่ผมยอมรับว่า เราทั้งคู่ก็โตขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็ถึงจุดที่เราไม่มีใครรู้อนาคตว่าจะต้องเติบโตไปทางไหน แล้วมันอาจจะถึงวันที่เรารู้สึกว่าเราเติบโตในทางที่อาจจะไม่ได้ตรงกันซะทีเดียว ซึ่งมันก็เป็นจุดที่ผมไม่ได้มานั่งโทษว่าใครผิด แล้วเราก็มั่นใจทั้งสองฝ่ายว่าเราอยากจะเก็บโมเมนต์ดีๆไว้ แล้วเราก็เต็มที่แล้ว และมันก็ไม่ง่าย เพราะสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่รู้สึกอะไรเลย การที่เราออกมาพูดว่าเต็มที่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องที่เราเสียดาย เพราะว่าเราตัดสินใจมาอย่างดี เราคิดกันมาอย่างดีแล้ว เราไม่ได้เริ่มต้นจากการที่มีปัญหา อย่างที่ผมบอกสุดท้ายแล้ว เราโตมาด้วยกัน คือการที่เราถอย สุดท้ายแล้วเราก็ยังคงอยากที่จะเป็นเพื่อนกันอยู่ดี และสุดท้ายนี้เราจบกันด้วยดี และไม่ได้แปลว่าเราไม่รู้สึก